สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจ ตลอดจนคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะ นำเหรียญ ที่ สามารถขายได้ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมเหรียญ ก็ขอ ให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ ช่องสมาคม ชาแนล ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้กำลังใจทางช่องของเรา ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป คลิปนี้ก็มีเหรียญที่ มีราคาขายได้เกินหน้าเหรียญ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ไปชมนะครับ เหรียญ ที่มีราคา มีความนิยม หลายๆร้าน เขาก็รับซื้อกัน ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดชนิดสิบบาท สภาพสวยๆ เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญหลัก มีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด เหรียญพวกนี้ ก็ ติดไปด้วยได้ ส่งไปขาย เหรียญนี้ก็ใช่ เนื้อเกิน ส่งไปด้วยก็ได้ เหรียญปีพศหายากเช่นกัน แบบนี้ ก็ส่งไป ขายได้ ถ้ามีเหรียญหลัก คือปีสี่หนึ่ง เหรียญเนื้อเกินมีเรือ นะครับ ก็ รวมไป รวมไปกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดชนิดสิบบาท นี่เขาเรียกว่าเหรียญหลัก ก็มีหลายช่อง สามสี่ ช่อง นะครับ โดยเฉพาะช่องของ ป้านาฏ นะครับ ช่องของป้านาฏ ถ้ามีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชนิดสิบบาท แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชนิดสิบบาท นะครับเหรียญอื่นๆเหรียญย่อย นะครับ ก็ ท่านใดติดตามช่องของป้านาฏก็จะเข้าใจ สำหรับผม สาเหตุที่ต้องพูดถึงช่องของป้านาฏ ก็เคย ขายให้ ป้านาฏ หลายรอบแล้ว นะครับ ก็เป็น ลูกค้า เป็น เอฟ ซี ของป้านาฏอีก ช่องหนึ่ง ก็เป็นช่องที่ มี เป็นช่องพันธมิตรนะครับ กับช่องของป้านาฏ ก็เลยต้อง ได้เอ่ยถึง นะครับ ก็มีเหรียญที่แนะนำให้นักสะสมคนรุ่นใหม่ หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ให้ได้ รับชม เพื่อที่จะได้ข้อมูลในการ ส่งเหรียญขาย สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์ กับ เอฟ ซี เป็นอย่างมาก สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ